ก็สวัสดีนะครับ ใน อี พี นี้ผมจะพูดถึงคำสั่ง delete นะครับคำสั่ง delete ของ เอส คิว แอล ก็คือคำสั่งที่ใช้ลบ record นะครับ ในการทำการ delete นะครับ ผมจะทำอยู่ สอง ส่วน ส่วนแรกผมจะทำอยู่บน Command Prompt ของ เอส คิว แอล นะครับ ก็คือตัว Terminal นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวที่ สอง ผมจะทำอยู่บน SQL Script ของ Dbeaver นะครับ โอเคนะครับ เรามาเริ่มกันเลย ให้เราทำการเปิดตัว Terminal ขึ้นมานะครับ แล้วใช้คำสั่ง MySQL นะครับ MySQL นะครับ แล้วก็คำสั่งขีด u นะครับ แล้วก็ root root ก็คือ username นะครับ แล้วก็ขีด p คือ password นะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาในตัว เอส คิว แอล แล้วนะครับ ต่อไปผมจะใช้คำสั่ง show นะครับ เพื่อแสดง database ขึ้นมานะครับ ว่าในตัว MySQL เรามี database กี่ตัวนะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือ Database ทั้งหมดนะครับ ผมจะทำการ change หรือเปลี่ยนไปหา Database ที่ชื่อว่า com underscore repair นะครับ โดยคำสั่ง use นะครับ com นะครับ underscore repair นะครับ com underscore repair แล้วนะครับ ต่อไปผมก็จะทำการโชว์ table ขึ้นมาว่าใน database ตัวนี้นะครับ มี table กี่ตัวนะครับ โอเคนะครับ table ทั้งหมดนะครับที่มีนะครับ ตัวที่ผมจะใช้ผมจะใช้ตัว table ที่ชื่อว่า register นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมก็ทำการใช้คำสั่ง select นะครับ select star นะครับ จาก table register นะครับ โอเคนะครับ นี่คือข้อมูลทั้งหมดนะครับ ผมจะขยายนะครับ จะได้เห็นนะครับ ต่อไปผมจะทำการใช้คำสั่ง delete นะครับ เพื่อลบ record นะครับ record ที่ผมจะลบ ผมจะลบ record ที่สองนะ คือตัวนี้นะครับ เวลาใช้งานแล้วก็ใช้คำสั่ง delete อย่างนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วย record ที่เราจะลบนะครับ แล้วก็ใส่เงื่อนไขเข้าไปนะครับ เช่นผมจะลบ record ผมก็ใส่ from นะครับ ก็ใส่ชื่อเข้าไปว่า record ที่ผมจะลบคือนะครับ register นะครับ โดยมีเงื่อนไขว่า เงื่อนไขว่า register นะครับ underscore id นะครับ เท่ากับ ตัวที่ผมจะลบคือ record ที่สองใช่ไหมครับ คือตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้นะคำสั่งที่ผมจะใช้ผมก็บอกว่า delete from จาก table นี้นะครับ โดยมีเงื่อนไขว่า register underscore id เท่ากับสองนะครับ เสร็จแล้วผมก็ทำการ enter นะครับ ไปหนึ่งรอบนะครับ ทีนี้ผมก็ทำการ select all ดูนะครับ เห็นไหมครับ หายไปแล้วนะครับ ตอนแรกมันมีหนึ่ง สองใช่ไหมตอนนี้มันหายไปแล้วนะครับ ถ้าผมอยากจะลบมากกว่านั้นนะครับ เช่น ผมอยากจะลบมากกว่าหนึ่งค่า ผมก็บอกได้ว่า ผมจะลบเอ่อ full name นะครับ เราก็เปลี่ยนอย่างนี้นะครับ เป็น full name full name โดยให้ full name ไหนที่มีค่าเท่ากับ t ศูนย์ หนึ่ง อ่ะ t ศูนย์ หนึ่ง นี้นะครับ ให้ลบให้หมดนะครับ เราก็มาดูว่า full name ที่มีค่าเท่ากับ t ศูนย์ หนึ่ง คือตัวไหน คือตัวนี้ใช่ไหมครับ full name t ศูนย์ หนึ่ง คือมีสองตัวคือตัวนี้นะครับ เวลาเรา enter ไปมันก็จะลบ record หนึ่ง กับ สาม ไปเลยนะครับโอเคนะครับ ทีนี้ลอง enter ดูนะครับ แล้วก็ทำการแสดงดูนะครับ โชว์ดู เห็นไหมครับ หายไปแล้วนะครับ มันลบไปแล้วนะครับ มันลบสามตัว มันลบตัวตัวที่ห้าด้วย ตัวที่ห้าก็ full name ศูนย์ หนึ่ง เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปก็มาเขียนสคริปต์อยู่บน Dreamweaver กันนะครับ ให้เราทำการเปิดตัวสคริปต์ของ Dreamweaver ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปเลือก Database นะครับ Database ที่ผมจะใช้คือ com underscore repair นะครับ แล้วก็ไปเปิด table ที่ผมจะทำการใช้คำสั่ง delete นะครับ ก็คือ table ที่ชื่อว่า register นะครับ ในตัว register เองนะครับ ตัว data มันก็จะมีข้อมูลทั้งหมดอยู่ห้า record นะครับ ทีนี้ผมก็จะใช้คำสั่งสคริปต์ในการลบมันนะครับ ถ้าเราอยากลบนะครับในตัว database นะครับ ในตัวในตัว table register นะครับ ง่ายๆก็คือเราก็ทำการกดนะครับ กด record ที่เราอยากลบแล้วก็กดเครื่องหมายลบได้เลยนะครับ นี่มันมีเครื่องหมายลบอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะลบ table นั้นออกไปจากข้อมูลได้เลยนะครับ แล้วก็ทำการเซฟนะครับ แล้วก็ refresh ดูนะครับ เวลาเรากด refresh นะครับ แล้วก็ตอบ yes ไปใช่ไหมครับ มันก็จะหายไปนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการลบนะครับ แต่ว่าในที่นี้ผมจะทำการลบด้วยคำสั่ง delete นะครับ ก็เขียนสคริปต์เข้าไปนะครับ ผมก็ใช้คำสั่ง del นะครับ delete ครับ เสร็จแล้วผมก็บอกว่า table ที่ผมจะลบก็คือผมจะลบ table ที่ชื่อว่า register นะครับ นี่ table นี้นะครับ เสร็จแล้วผมก็บอกว่าผมจะลบ table นี้นะครับ โดยมีเงื่อนไขว่าให้ register นะครับ underscore id เท่ากับกับเท่าไหร่แล้วก็มาดูนะครับ เท่ากับหนึ่งเนี่ยผมจะลบเท่ากับหนึ่งออกครับ ผมก็ใส่คำว่าหนึ่งเข้าไปนะครับ แล้วก็ผมก็ทำการ execute S Q L query นะครับนะครับ แล้วก็ทำการ refresh ดูนะครับ มาดูที่ database นะครับ แล้วก็ refresh หนึ่งครั้งนะครับ เราก็เห็นว่าข้อมูลโดนลบแล้วใช่ไหมครับ หายไปแล้วนะครับ ต่อไปผมจะทำการลบโดยมีเงื่อนไขว่าผมจะลบทั้งหมดนะครับที่มีค่าเท่ากับ underscore d code นี่นะครับ เท่ากับสี่นะครับ ผมก็ใส่เงื่อนไขเข้าไปว่า d นะครับ underscore code เนี่ยนะครับ เท่ากับสี่ ก็คือค่าไหนก็ช่างที่มันมีค่า d underscore เท่ากับสี่ มันจะลบหมดนะครับ ถ้าเราดูในข้อมูลมันจะลบ record ที่ หนึ่ง กับ สอง ออกใช่ไหมครับ เพราะว่า d underscore code มันเท่ากับ สี่ อยู่ สอง อันนะครับ ทีนี้ผมก็ทำการ run S Q L file ไปนะครับ แล้วก็ทำการ refresh ดูนะครับ เห็นไหมครับ ข้อมูลก็โดนลบทิ้งไปนะครับ อันนี้คือคำสั่ง delete นะครับ มันก็จะทำการลบทีละ record นะครับ ก็ข้อมูลใน record นั้นก็จะหายไปหมดเลยนะครับ โอเคนะครับ อี พี นี้จบเพียงเท่านี้นะครับ เนื้อหาทั้งหมดของตัว เอส คิว แอล เบื้องต้นเนี่ยนะครับ จบแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็ทำการประยุกต์นะครับ ใช้งานนะครับว่าเราอยากจะนำตัวคำสั่ง เอส คิว แอล นี้นะครับ ไปใช้งาน ก็อยู่ที่การประยุกต์ในการนำไปเขียนโค้ดนะครับ เพราะว่าคำสั่งทั้งหมดนะครับที่ ที่ผมสอนมาก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ หลักๆนะครับ ก็จะมีประมาณนี้แหละนะครับคำสั่งทั่วๆไปนะครับคำสั่ง create database คำสั่ง create table คำสั่ง create view พวกนี้นะครับ พวกคำสั่ง insert select ดูค่าต่างๆคำสั่ง update del นะครับ delete แล้วก็ drop ทั้งหมดนะครับคำสั่งพื้นฐานก็มีประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ใน อี พี นี้นะครับ จบเพียงเท่านี้นะครับคำสั่งพื้นฐานทั้งหมดนะครับ ที่เราเรียนมาก็มีประมาณ แปด คำสั่งนะครับ ก็จบแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นการประยุกต์นำคำสั่ง เอส คิว แอล ไปใช้งานร่วมกับโปรแกรมอื่นนะครับ เพื่อสร้างฐานข้อมูลขึ้นมา เพื่อสร้างเว็บไซต์ หรือสร้างตัวแอปพลิเคชันเราขึ้นมานะครับ อี พี นี้จบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ